สวัสดีค่ะติวค่ะ วันนี้ติวก็ขับรถ Taycan มานะคะ จากกรุงเทพเพื่อมานครปฐมเลย ต้องบอกว่าเป็นรถที่แบบให้ความรู้สึกเหมือน feel เหมือนรถสปอร์ตแต่ว่าเรานั่งได้แบบสบายมากเลยค่ะ เพราะว่าพื้นที่ภายใน interior เนี่ยกว้างขวางมาก แล้วให้ความรู้สึกที่ว่ามันเท่มันปราดเปรียวค่ะ แล้วโดยเฉพาะที่ชอบมากคือขับมาจากกรุงเทพใช่ไหมคะมาถึงนครปฐมเนี่ยไม่มีความกังวลใจเลย เพราะว่าแบบระยะขับเขาได้ถึง 400 กว่าโลเลยนะคะ แล้วก็รู้สึกแบบมั่นใจแล้วก็ปลอดภัยมากๆค่ะ อย่างแรกนะคะติวต้องขอขอบคุณทาง AAS ก่อนนะคะ Porsche ประเทศไทยที่จัดกิจกรรมดีๆ แบบนี้นะคะ ให้ได้ลองทดสอบขับรถมารวมถึงได้เป็นการทำกิจกรรมที่รู้สึกว่าแบบได้เยียวยาตัวเอง แล้วก็ใส่ใจคนรอบข้าง ไม่ว่าจะเป็นมันดาร่าหรือว่า sound bathing นะคะติวรู้สึกประทับใจมาก คือสอดคล้องกับตัวรถด้วยนะคะ ที่เป็นรถไฟฟ้า 100%นะคะ ไม่ทำลายมลภาวะ